เหี้ย เฮ้ย ไม่มี
คุยมีแม่งอยู่ข้างบนเนี่ย
ไอ้เหี้ยแล้วใครตาขาวเลยไอ้สัตว์เอ้ยไอ้
อ๋อ
วันนี้เราอยู่กันที่
เสียงใครร้องวะ
สาวท้องกลมนะคะเป็นหลุม ที่เราเคยมา วิญญาณสาวท้องกลมที่ตามหาลูกนะคะที่ลูกเขาก็ถูกฝังร่างอยู่ในป่าช้า แต่เขาอาจจะหาดวงวิญญาณลูกไม่เจอก็เป็นได้ นะคะ เขาถูก แยกลูกแยกแม่นะคะทำพิธีทางศาสนาไปแล้วเรียบร้อย
ใครแอบอยู่ข้างหลัง
บ้าเปล่า
ไม่เห็นนะพี่ไม่เห็นนะ ไม่เห็นนะครับอ่ะ ใครเห็นก็ แคปส่งมาให้เราดูหน่อยฮะ เพราะเราไม่เห็น นะ
เคาะกันไปนะคะเคาะกันไปรัวๆๆๆๆเว้ยแม่ง
เฮ้ย เสียงประตู เสียงประตูเสียงประตูครับทุกคนนะฮะใครเข้าร้านฮะเคาะหน้าจอให้หน่อยนะครับนะเคาะหน้าจอให้ถึง1 ล้านหัวใจหน่อยครับพี่นะ1 ล้านหัวใจคน แค่เสียงผู้หญิงเสียงผู้หญิงพี่จ๋า
เสียงพี่จ๋าเลยวะ
เสียงพี่จ๋า
เนี่ยได้ยินอยู่
เดี๋ยวเฮียอะไรดำๆวะ
ไหนอะ
มี ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เดินอยู่
พี่เดินไปดูดิ
ฮะ
พี่เดินไปดู เดินไป เดินไป เดินไปดู กูอยู่นี่ เดินไป โอ้โหเสื้อแฟร์ชิบหายเลย เดินไปดู ต้องปิดไฟแล้วแหละ เฮ้ยเอาอะไร อยากดูยายฉายโอ้โหเป็นอะไร พี่ยืนอยู่นั่นแล้วพี่เรียก
พี่สาว พี่สาว ตุย
พี่เรียกออกมา เขาตามหาลูก และผัวก็ทิ้ง ว้ายเฮ้ย พี่ เดี๋ยว อุ้ยเหี้ย ตกใจ
แม่สาว
โดนผัวทิ้งด้วย
โดนผัวทิ้งเหรอจ๊ะ แม่จ๋า
อ่ะเข้าไปแล้วเคาะหน้าจอเคาะหัวใจไปรัวๆนะคะขอหัวใจ100,000ตอนนี้นะคะพี่ๆหัวใจ100,000ตอนนี้นะคะ
หมดเวลายัง
หมดแล้ว
มากลับ
ขอบคุณดอกกุหลาบนะคะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮีย
เฮีย หายไปไหนอะ
ไม่รู้
พี่มานี่ครับ
ขอรัวๆไปพี่ ดอกกุหลาบยังไม่ถึงครึ่งเลยอุ้ยฝนตกแล้ว
ใช่เหรอ วันนี้ผมจะขุดลูกขุดออกมาทำลูกกอก
ขอรัวๆๆๆๆๆ
ไม่ต้องร้อง วันนี้ก็
ว้า เสียงประตูเมนหน้าต่างเมน บ้านเขียวคนเป็นผีครับพี่ยังไม่ได้ย้ายไปไหนเลยยังไม่ได้เดินเลยพี่จะรีบไปไหน197,000แล้ว100,000 100,000 100,000ขอ1 ล้านนะคะพี่ขอ1 ล้าน ไว้ เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเสียงอะไรปิ๊ดปิ๊ดเมื่อกี้เฮ้ย เสียงอะไรปิ๊ดปิ๊ดเมื่อกี้
เสียงมันของเล่นเด็ก เฮีย เฮ้ย
พี่เป้ได้ยินเสียงของเล่นเด็กจริง
เนี่ย
เฮ้ย ได้ยินจริง
คือหลุมลูกเขาอยู่ข้างหลังนู่นนะครับ
ตรงแถวๆบริเวณนู้น
ใช่ป่าวะตรงไหนวะ นะครับแต่อีแม่มันอยู่ตรงนี้
1 ล้านนะคะพี่ยอดหัวใจของเราขอ1 ล้าน
ครับ 1 ล้านครับ
ค่ะ
เอาไงดีวะ
เปล่าช็อตเลยกูแป๊บนึงเสียงอะไรวะเมื่อกี้
เอาไงดีวะ เอาไงดีอะ
เอาไงดี
เฮ้ย
โอ้โหยุงกัดมือ
เดี๋ยวบี
อะไรไม่มีอะไรเลย
แม่
อะไร
เฮีย แม่
อะไร
ไอ้
ไม่เห็นมีอะไรเลย
เมื่อกี้มีหัว
เฮ้ยใครเดินอ่ะ เฮ้ยเสียงคนย่ำน้ำพี่เป้ ดูดิระวังต่อ เฮ้ยได้จริงๆ เสียงย่ำน้ำ ได้จริงๆได้จริง
เฮ้ยนี่คลองเหรอ
ก็ใช่ไงได้ยินเสียงย่ำน้ำ
เดินได้ป่ะ
หรือว่าหมาปะวะไปดิ
ไปเลย ไม่ไป เสียงร้องครับทุกคน
ยุงกัด
หัวใจรัวๆครับ
พี่หัวใจขอ100,000อาจารย์เบิ้มไหนวะอาจารย์เบิ้มยังอยู่ไหม ไอ้เหี้ยอาจารย์เบิ้มยังอยู่ไหมงงเลยกู
เดี๋ยว
โอ้ยร้อนว่ะ
พี่สาวจ๊ะ พี่ วันนี้ผมจะขุดลูกของพี่ ไปทำลูกกอก นะพี่ เดี๋ยวผมไปขุดแล้วพี่
เฮ้ย
พี่มาดิ พี่
อุ้ยเหี้ย ไอ้เหี้ยตก แป๊บนึง โหเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยวิ่งไวไปวิ่งไม่ทัน วิ่งไม่ทัน
ไปดีป่ะ
วิ่งไม่ทัน แป๊บนึง
ไป วิ่งไม่ทันก็ไป เฮ้ยเดี๋ยวไอ้เหี้ยกระดิ่งใครวะเนี่ย
ไหนกระดิ่ง
นี่กระดิ่งกระดิ่ง เฮ้ย
อุ้ยเหี้ยตกใจ
ไอสัตว์มีคัมภีร์ด้วยเหี้ยขาวจั่วเลย
สัตว์ได้ตกใจ
2,400 ท่านนะครับนะขอหน้าจอรัวๆครับ
ค้อนไปนะคะ
เฮ้ยเงาดำอะไรวะเดินไปอะ
ไหนเล่า
เมื่อกี้
ไม่มี เฮ้ยตัวอะไรวะ นี่ตัวอะไรวิ่งเข้าไปเมื่อกี้
ไอสัตว์งูปะเนี่ย
โอ้กิ้งก่ากิ้งก่า
โอ้กระป๋อมน้อยฮะ
เงาดำตรงไหน
ขอของขวัญหน่อยพี่ส่งของขวัญเป็นกำลังใจหน่อยพี่
พี่สาว ท้องกลมหรือเปล่า
ขอส่งของขวัญเป็นกำลังใจหน่อยพี่
ใช่สาวท้องกลมไหมจ๊ะ ออกมาหน่อยจ้า
ของ โอ้โห เฮียพระอาทิตย์ขึ้นแล้ววะ
ไหนอะ
ในกล้องเขาสวยเลย
โอ้
ไฟถนนนะครับนะ เฮ้ยเหยียบสายสิญจน์ด้วยเหรอเฮ้ย เฮียอะไรวะเนี่ย กระดูกเหรอวะ
ต้นไม้
โอ้โหนึกว่ากระดูก 2,300 ท่านนะครับนะหัวใจรู้
เฮ้ย
เสียงร้อง เสียงร้องเฮ้ย เฮ้ย
อะไร
เมื่อกี้มีเงาเฮ้ยเงาดำเดิน
ไหนอะ
ตัดไปเลยเมื่อกี้ เนี่ย
พี่สาว ออกไปเลยพี่ นี่หลุมลูกเขาอยู่
เชี่ยเงาดำ เดินตัดเห็นทุกคน ฮะหัวใจรัวๆหน่อยนะครับนะเคาะหน้าจอรัวๆหน่อยเคาะหน้าจอรัวๆหน่อยครับนะ พี่เฮ้ย
หลุมลูกเขาอยู่ ตรงไหนวะ
เสียงร้อง เสียงร้อง
นี่หลุมลูกเขาอยู่นี่
เสียงร้อง
อยู่นี่อยู่เฮ้ย
ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ใครยืน
พี่
ใครยืน ใครยืน
ใช่พี่สาวเปล่า
แม่ปะวะ แม่มันหรือ
เนี่ยเขาจะมายืนเฝ้า
แม่ มันสิ แม่มันหรือเปล่า 2,600 ท่าน
เสียง
ทุกคนเห็นไหม เห็นพี่เห็นหน่อยทุกคน
มา เสียงข้างหลังเมนวะ
หน้าต่างเมนดังบ่อยเลยนะครับ
โห โห
โอ้โห เชี่ยของไหว้ของเล่นนะครับ
เย้
โอ้โหเฮ้ย
เฮ้ย
เชี่ยของเล่น
เดี๋ยว
เสียงของเล่นอันไหนอะ
เสียง
เสียงของเล่นอันไหนอะ
อะไร
เฮ้ย
เสียง
เฮ้ย ทุกคน หัวใจรัวๆหน่อยฮะทุกคน หัวใจรัวๆหน่อย ใจรัวๆหน่อย
น้องจุดจุด
ชื่อน้องจุดนะครับนะน้องจุด นะครับ เฮ้ย เสียงร้องอยู่ในสลุมนี่
หัวเราะ
เสียงหัวเราะอยู่ในสลุมทุกคนเฮ้ยเนี่ยกรีดด้วย
พี่เสียง ไอ้หนู
2,700 ท่าน
เฮ้ย
โอ้หัวใจรัวๆหน่อยเฮ้ย ไอ้เหี้ย แม่ม
ว้าย
ไอ้เหี้ยแม่มยืน เฮ้ย
ไอ้หนู มึงยังอยู่ที่นี่เหรอ
ดำปีเลยจ้ะ เสียวแทนเลยโอ้ย น่ากลัวครับพี่นะอยู่ กลางโอ้โหใช่เลย สัตว์โทนเสียงเดียวกันใช่เลย ตุ๊ก
เสียงนี้เลย
ตาเป็ด
ไอ้หนู
เฮียตุ๊กตาเป็ด
ญาติพี่น้องเขาคงเอามาไหว้อะ
ใช่ เฮีย
หนู หรือว่าสาวท้องนะคะแม่ของเอง ออกมา หน่อย
มาเลยจ้า
นี่นะเหมือนได้ยินเสียงร้องไห้ได้ยินเสียงร้องไห้อยู่บริเวณนี้
อุ้ย เฮียยุงเยอะจังวะ
มีเสียงร้องไห้ทุกคน ได้ยินเสียงร้องไห้จริง เฮ้ยได้ยินโคตรใกล้
เฮีย เฮ้ย โอ้โหโอ้ อะไร ได้ยินอะไร 2,900 ท่านนะครับ
เสียงร้องตรงนี้เลย
หัวใจรัวๆหน่อยครับพี่
เสียงร้องข้างๆนี่เลย
หัวใจรัวๆให้น้องหน่อย
เสียงร้องข้างๆนี่เลย พี่สาว ออกมาหน่อยจ้า พี่จะร้องไห้ทำไม
เฮ้ย ไป ใครเดินวะ
ไหนอะ
ใครเดินข้างหลังไม่รู้ไปทางซ้าย เออบล็อกนั้นนะเมื่อกี้ เฮ้ย
เสียงใครไล่ เสียงใครไล่อะ
ไอ้เหี้ย แล้วหลายคอนโดด้วยเวนเอ้ยเหี้ย
คอนโดไหนไล่ก็ไม่รู้
สัตว์เอ้ย คอนโดเยอะนะครับ คอนโดเยอะนะครับ เนี่ยเสียงเดียวกันเลย
เสียงนี้เลยเสียงแบบนี้เลย
เหี้ยน่ะ
เฮ้ย มันค้างหรือเปล่า
ข้างเหี้ยอะไร บีบไปหมดแม็กแล้วสามารถท่าน
ตัวปี๊บมันค้างไง
เหี้ย
ค้างเมื่อกี้ค้าง
โอ้
มันค้างเฉย เสียงร้องไห้
ชัดเลย
เสียงร้องไห้
ทุกคนใส่หูฟังจะได้ยินเสียงร้องไห้นะครับ
พี่สาว
ทุกคนใส่หูฟังนะครับ ใส่หูฟังนะครับ
พี่
ใส่หูฟังนะพี่ โอ้โห เฮีย
เสียงเด็กร้อง เสียงเด็กแล้วนี่เด็กหญิงจะดูเด็ก
โอ้ โอ้ยเฮ้ย
เด็กหญิงสะดุ้งเลยเสียงเด็กเลย
โอ้ย เฮีย
ไอ้หนู
เฮีย
ไอ้หนู
ใครนั่งอยู่นี่วะเมื่อกี้
หลอกมันอะ อุ้ย
นั่งร้องไห้อ่ะ
นั่งร้องไห้ข้างหลุมลูกตัวเอง
เออ นั่งร้องไห้อ่ะ เฮ้ย
พี่สาว พี่สาว ออกมาหน่อยจ้ะพี่ พี่อยู่ไหนจ๊ะ
มาจ้า
พี่
ทุกตัววิญญาณนะครับมาเลยนะครับพี่นะ
อยู่บนต้น
เฮ้ย ไอ้เหี้ย3,300ท่าน ไอ้เหี้ยเฮ้ย ใส่กระป๋องนม
กระป๋องนม
เหี้ยกระป๋องนม
ป๋องนมมายังไงก่อน
กระป๋องนม
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเฉียดหน้ากูเลย
เฮ้ย
เฉียดหน้าเลยโอ๊ย
เฮ้ย
มึงไม่ให้โดนหน้าไปเลยสัตว์
เฮ้ย
อ้าว กูรู้ว่ามันอยู่ข้างบน
ไอ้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 เหี้ยไอ้สัตว์อ่ะ
อะไร
อึ่งอ่างเกาะเท้า
แม่งมาจากข้างบน
3,600ท่านนะครับนะ
ไอ้หนู
3,600 ท่านนะครับ
มึงแกล้งกูเหรอ
ใจรัวๆครับใจรัวๆฮะ อุ้ย
หนู
อุ้ย
ไอ้
ไอ้เหี้ยไอ้ไอ้ไอ้3,700ท่าน หัวใจรัวๆหัวใจรัวๆหัวใจรัวๆ
มึงลงมานะไอ้สัส
3,700 ไอ้เหี้ยดำปีเลยไอ้ไอ้ ไอ้ ไอ้
อยู่ไหน
ไอ้สัตว์อยู่ต้นพริกป่ะวะ
ว้าโอ้โหพริกเต็มเลยเนี่ย
เหี้ย
โอ้
แม่จ๋า
ไง
มึงเป็นแม่เขาตอนไหน
เสียงแม่งอยู่บนต้นไม้เพราะเมื่อกี้ของเล่นมันร่วงมาจากข้างบน
ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
ของเล่นแม่งร่วงมาจากข้างบน
ต้นโพต้นโพต้นโพครับทุกคนนะ3,800ท่านนะครับ
ไอ้หนู
หัวใจรัวๆให้น้องหน่อยนะพี่นะ
ลงมา แหมคิดว่ากูขึ้นไม่ได้ไง
เออ
เฮียกูขึ้นไม่ได้ไง
มันต้องอย่างนี้
ลงมา
เฮ้ยเสียงต้นไม้ มา
บอกแล้วเมื่อกี้มันของเล่นอยู่มันร่วงมาจากข้างบน
มาเลยครับมาเลยครับมาเลย มาเลยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย
พริกร่วง
ไอ้สัตว์ต้นโพมีพริกด้วยวะ
ต้นพริกเหรอเอ้ย
เฮ้ย
พี่แป้
เป็ด
เป็ด
เฮ้ย
โอ้ยนี่ไง
เฮ้ย ไอ้สัตว์บาแบ
มันอยู่ไหนวะเนี่ย
บีข้างหน้ามึงไอ้ไอ้ไอ้เหี้ยข้างหน้าไอ้ ไอ้ ไอ้
แม่ลูกเลย
เหี้ยเฮ้ย
ขึ้นทางไหนวะ ไม่มีทางขึ้นแน่
เหี้ย
ไม่มีทางขึ้น มันมีทางขึ้น
เดี๋ยวไอ้เหี้ยนี่แผ่นเหี้ยอะไรอ่ะ
มึงลงมา
ไอ้เหี้ยนี่แผ่นอะไรอ่ะ
มึงลงมา
เฮ้ยเหมือนแผ่นหลุมศพ
มันมีทางขึ้นเนี่ยมันมีทางขึ้นไอ้หนู
ขึ้นไหนอ่ะ
มึงลงมา
ไอ้สัตว์ใครยืนไอ้เหี้ยเฮ้ย ใครยืนอยู่ข้างมึงอะเมื่อกี้
แม่มัน
เฮ้ยไปนะ ไอ้เหี้ย
ยืน แม่มันก็ไม่มีแม่งอยู่ข้างบนเนี่ย
ไม่มีไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยแล้วใครตาขาวเลยไอ้สัตว์เอ้ยไอ้ไอ้
ไอ้เหี้ย โอ๊ย
ไอ้
โอ๊ยปวดกราม
เหี้ย 4,200ท่าน
ไม่ปวดกรามไม่หายได้ไปแล้วเนี่ย
พี่หัวใจรัวๆให้น้องหน่อยพี่ ส่งขวัญกำลังใจหน่อยพี่เขี้ยมอยู่บนยอดเลยวะ
ของเล่นมันร่วงมาจากข้างบน
พี่ช่วยสังเกตหน่อยนะพี่นะ 4,300ท่านนะ
แตก
ฮะพี่ช่วยสังเกตให้น้องหน่อยนะพี่
โอ้
นะ
ไหนไง
รับชมเพื่อความบันเทิงนะพี่นะอยู่ที่ความเชื่อนะครับนะ
เดี๋ยว หาทางขึ้นก่อน ขึ้นได้ปะวะพี่ขึ้นได้ปะ
ให้กูขึ้นต้นอะไรวะเนี่ยต้นโพ
ไม่มีงูปะ
กูเกิดมากูยังไม่เคยปีนเลยต้นโพ
หนู
ไอ้เหี้ย
หรือพี่สาว
มีรังต่อรังแตนไหมเนี่ย
ออกมาเลยจ้ะพี่ พาไอ้หนูข้างบนลงมาด้วย
มาเลยครับ
มึงลงมาที
ฮะ
อย่าไปอยู่ข้างบน
มากันให้หมดนะทุกดวงวิญญาณ
มึงลงมา
มา
โถเลย
4,600 ท่าน
ไอ้หนู เห็นไหมพี่เป้ไปหยิบมาตอนไหน
ฮะ
มาลงมา
หยิบ เฮียแล้วกูส่องข้างบนอยู่ มึงเอามาจากไหน
เฮีย
มึงเอามาจากเฮียมึงเอามาจากไหนอะเฮ้ย
เฮีย
มึงเอามาจากไหนอะ
ใครส่งให้กู
ไม่รู้ มึงเอามาจากไหนอะโอ้ยสัตว์ยืนเลยเฮียทุกคนชิบหายแล้วชิบหายแล้วเริ่มแรงฮะ
เฮ้ย
4,600 ท่านนะครับนะ 4,600 ท่านนะครับนะ
เมื่อกี้ใครหยิบให้กูเมื่อกี้ใครยื่นให้กู
ก็อดใจรัวๆนะฮะนะ
เมื่อกี้ใครยื่นให้บี ใครยื่นให้บี ใครยื่นให้
หัวใจสิ
เฮ้ยนี่ไง
เฮีย
นี่
สัตว์กิ่งไหนนี่
มึงลงมา
ไอ้เฮียเอ้ยแม่งเยี่ยวรถลากกูเลยสัตว์ไอ้เด็กเฮีย
มึงลงมา ไอ้หนูมึงลงมา
โห
มึงลงมา
สัตว์เค็มซะด้วย เฮียมีเยี่ยวรถลงมาด้วยครับทุกคนเต็มหน้าผมเลยฮะเต็มเต็มครับเต็ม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 
นี่ไปอยู่บนต้นไม้ดิ มึงแน่จริงลงมาดิ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อะไร
หัวใจรัวๆหน่อยพี่นะ 4,700 ท่านนะครับนะหัวใจ 450,000 นะ
ขอรัวๆพี่ขอ1 ล้าน 1 ล้านหรือ5 ล้านก็ยังดี
หัวใจ 450,000 แล้วนะพี่
โหสี่แสนเอง
ฮะ 450,000 นะครับ
ไอ้หนูพี่สาวนี่อะไรร่วงมาข้างบนอีกอะ นี่ร่วงอีกแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
อะไรวะ
เฮ้ย อยู่ตรงไหนของต้นโพ
มีอะไรร่วงอีกแล้ว
ออกมากันให้หมด นะครับ นะทั้งแม่ทั้งลูก ออกมาเลยครับ ทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ ขอให้ออกมาเลยนะครับอยู่ตรงไหนครับ
มึงออกมา
นะทั้งแม่ทั้งลูก
ฮะ
พี่
ลงมาเดี๋ยวมา
ไอ้เหี้ย
มา ของเล่นมึงอยู่นี่
ไอ้สัตว์
พี่เป้ไปหยิบโคตรไวเลย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไม่ใช่แล้วไอ้สัตว์ ไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ย กูเห็นแขนดำๆยื่นมาหามึงอะ 4,800 ท่าน
อะไรอะ
สัตว์เงาดำปีเลยไอ้เหี้ย
ไอ้โยนไปไหนแล้วไม่รู้เนี่ยอ๋ออยู่นู่น ชิบหายแล้ว
อยู่จังหวัดไหนปาจีนครับปาจีน
มึงมายื่นให้กูทำไม ไม่เอา
เฮีย
มึงไม่ได้เอา
โอ้โหไป ไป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  ไป
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
โอ้ยเฮียเดี๋ยวหักเดี๋ยวหัก
เกือบ
เดี๋ยวหัก
ได้อยู่
เดี๋ยวหัก
เกือบแล้ว
เฮียเท้าโซนนี่งานเลิกเลยนะเฮีย
เกือบแล้วไอ้ที่
เฮียแม่งวาร์ปด้วย
ว้าว
ไอ้เฮียจะสร้างห่างเดี๋ยวห่างเดี๋ยวถี่ไอ้เฮียเอ้ยแม่งเฮ้ยใครตดไอ้สัตว์
พี่อะไรตด พี่เป้ตดเฮ้ย โอ้
โอ้โหเหี้ย จุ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 ไม่เห็นไม่เห็น เหี้ยเปียกเปียกแฉะแฉะยุบปุ๊บยุบยุบ โอ้ หัวใจรัวๆนะครับ 500,000แล้ว500,000แล้ว530,000หัวใจแล้วพี่นะหัวใจรัวๆมาพี่หัวใจรัวๆมา
สาว พี่ ไม่มี
มีปะ
ไม่มี
มีปะ สัตว์ไม่มีวะไม่มีเว้ยไม่มีเว้ย
พี่อยู่ไหนพี่
อยู่ไหนครับ
เฮ้ยนี่
เฮียอะไรอะ ไม่เห็น
เดินไปนี่
ไม่เห็นเฮีย
นี่ไงเดินไม่นี่ไง
ไหน
นี่ไง นี่เดินมาตรงนี้ โอ้โห นก
เหรอ เฮ้ยเฮียอะไรดำๆตะคุ่มตะคุ่มวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตะคุ่มเลยสัตว์ เฮ้ย
ไอ้หนูมึงไม่ลงมาวะ
เข้าใจรัวๆไปพี่นะเข้าใจรัวๆไปพี่นะ
มึงให้แม่มึงมาหลอกเดียวเลย มึงไม่มา มึงให้แม่มาหลอกอย่างเดียวเลย มึงไม่ลงมาเลย
อยู่ปราจีนอำเภอเมืองครับอำเภอเมืองครับ
กลิ่น
หืม
มันยังไงไม่รู้อ่ะ
เฮียมันกลิ่นศพเว้ย
เออ
เฮีย หมดแล้วเขาออกมา
เฮ้ยได้กลิ่นจริงๆ
มีทั้งเห็นเป็นตัวตนนะครับตอนนี้เริ่มมีกลิ่นขึ้นมาแล้วครับนะ
ได้กลิ่นเฉยเลย
มีกลิ่นแล้วนะครับนะ เราจะได้เริ่มรู้ทิศทางแล้วตอนนี้ มีกลิ่นแล้วนะ เขาจะรัวๆพี่คนดูได้กลิ่นไหมครับ
พี่มัน หนู
เฮีย
ได้กลิ่นว่ะ ลงมาหาพี่หน่อยพี่สาวพาลูกลงมาหน่อยเร็ว
มาเลยจ้า
ลงมาเร็วๆ
มาเลยจ้า มาเลยพี่
ออกมาหน่อย
พี่อยู่ที่ไหนพี่
เฮ้ยเสียงร้องไห้
เฮ้ย
มีเสียงร้องไห้
มึงลองหันหลังดูดิ ไอ้เหี้ยเดี๋ยว ไม่ถอยไม่ถอยไม่ถอย ไม่ถอย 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 ฟับ
เฮ้ย
ไม่มีไอสัตว์ เหี้ย ตดเหม็นค่ะ
แต่ที่เนี่ย
ไอสัตว์
มันไม่ได้มีแค่ตรงนี้อะ
มันมี
เมน
เมนที่อยู่ในศาลา
ที่เผาร่างเขา
ที่เขาเผาร่างเขานะครับนะเมนที่อยู่ในศาลาเผาร่างเขานะครับ
เพราะว่าเมนอะเฮี้ยนมากๆเมนอะเฮี้ยนสุดเลย
เนี่ยครับ ผมบอกเลยว่าสุดยอดนะครับนะ 4,300 ท่าน นะครับ ออกมาเลยครับดวงวิญญาณทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ ออกมาเลยครับ
หนู
ขอให้พบขอให้เจอนะครับ โอ้ย
พาแม่ออกมาหน่อยโห
บะบงบะบี้เฮียอะไรวะเนี่ยไอสัตว์ เฮีย
พาแม่ออกมาหน่อยพาแม่ไป โคตรใหญ่ พี่สาว
ไอ้เหี้ยเสียงร้อง บี
เฮ้ยอะไร
เสียงร้องไอ้เหี้ย
ไปไหนอุ้ย พี่เหยียบขาของโคก
ใช่เหรอ
มันกระโดด
ทุกคนมีต่อเพจนะครับนะ ต่อเพจคนเป็นผีนะพี่
หนู
มีต่อเพจคนเป็นผีนะ นี่ครับ นี่ไงเสียงร้อง
เสียงมันก้องๆเหมือนในนี้เลย
เมน เมน
เสียงก้องๆเหมือนในเมนเลย
ในเมนทุกคนในเมน ในเมน มีต่อนะครับ
สาว
จบที่นี่มีต่อเพจคนเป็นผีนะเฮ้ย
หน้าต่างเปิด หน้าต่างเปิดเอง
เฮีย จบที่นี่มีต่อคนเป็นผีนะพี่
หน้าต่างเปิดเอง
นะ บ้านฟ้านะครับ
คนเป็นผีอะพี่คนเป็นผี
บ้านฟ้าในเฟซครับ
หน้าต่างเปิดเอง
บ้านฟ้าในเฟซครับพี่เฮ้ยใครยืนวะ บี
แต่พี่เสียงร้อง
ไอสัตว์ดำปีเลย ไอ้ดำปีเลยเฮ้ย มาดิ ไปต่อที่เพจโอ้โหกลิ่นเหม็นมากกลิ่นเหม็นมากไปต่อที่เพจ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 คนเป็นผี ไปต่อที่เพจคนเป็นผีบ้านฟ้าคนเป็นผีพี่บ้านฟ้าคนเป็นผีนะครับนะเฟซ คนเป็นผีเข้าไปในเฟซเลยครับพิมพ์ค้นหาคนเป็นผีนะพี่นะคนเป็นผีนะ พิมพ์เลยครับคนเป็นผี 4,000 ท่านนะครับนะใครเข้ามารับชมใหม่ พี่ยังไม่กดติดตามพี่กดติดตามน้องก่อนนะครับนะมีไลฟ์พุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารไม่มีไลฟ์แค่2วันนะพี่นะ ใครเข้ามาแล้วนะครับนะอยากรับชมต่อเป็นภาพแนวนอนนะครับนะไปที่เฟซนะครับนะ คนเป็นผีพี่พิมพ์มาเลยคนเป็นผีนะครับนะเดี๋ยวน้องจะย้ายไปไลฟ์ที่ บ้านฟ้านะครับนะซึ่งเป็นเฟซ คนเป็นผีพี่พิมพ์มาเลยนะ พี่พิมพ์มาเลยตอนนี้นะครับนะ บีกำลัง ไปเปิดไลฟ์นะครับนะไปเอาโทรศัพท์อยู่นะครับนะ รอสักครู่นะครับนะรอสักครู่นะครับทุยรอสักครู่นะครับผมนะ รอสักครู่นะครับนะบีกำลังไปเอาโทรศัพท์มาเปิดเพจนะครับผมนะมาเปิดเพจอีกช่องหนึ่งนะครับนะ เดี๋ยวไปรับชมต่อนะครับเป็นภาพแนวนอนนะครับนะทางบ้านฟ้านะครับ ทางบ้านฟ้านะครับคนเป็นผี ไปไอ้เหี้ย ใครนั่งไอ้สัตว์ เฮ้ย ไอ้เหี้ย นั่งชุดเหมือนเสื้อลายสก๊อตเลยพี่ ย้ายไปเลยพี่ย้ายไปเลยครับ บ้านฟ้าคนเป็นผี